ฐวุฒิมองเห็นอุปสรรคอะไรอย่างที่ผมตั้งชื่อไว้มันน่าจะเป็นเส้นทางวิบากไหมสำหรับการตั้งรัฐบาลครั้งนี้
เป็นเส้นทางวิบากแต่มันไม่ได้เป็นวิบากที่เกิดจากพรรคการเมืองร่วมข้างเดียวกัน มันเป็นวิบากจากศูนย์กลางอำนาจของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในประเทศไทยมันเป็นวิบากจากกลไกอำนาจต่างๆที่เขาวางสลับซับซ้อนไว้ในกติกา ที่ไม่มีเจตนาจะเปิดโอกาสให้ฝ่ายเราอยู่แล้ว ดังนั้น ปรากฏการณ์ที่กำลังเป็นอยู่มันคือภาพสะท้อน ว่าสวก็ดีพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลเดิมก็ตาม ดูเหมือนจะพยายามเป็นอุปสรรค
ครับ
สำหรับการที่จะจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นในส่วนของพรรคเพื่อไทยผมไม่ต้องย้ำอะไรเพิ่มผมว่าเราพูดชัด แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับพรรคก้าวไกลให้ความร่วมมือ กับคุณพิธาในการที่จะสนับสนุนในการยกมือโหวตนายกรัฐมนตรีตั้งรัฐบาลและทำงานร่วมกันต่อไปเพียงแต่ว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆพรรค ก้าวไกลก็ต้องประเมินดีๆเดินดีๆมีข่าวสารมีข้อมูลหรือมีความคิดเห็นใดๆก็แลกเปลี่ยนกันในกลุ่มพรรคที่จับมือกันไปแล้วเมื่อเช้านี้ เพื่อที่จะช่วยกันคิดช่วยกันแก้แล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายให้ได้
ไม่ง่าย เพราะว่าก็ยังมีคนบางกลุ่มที่คงจะไม่ต้องการเห็นรัฐบาลสองพรรคนี้จับมือกันเชื่อไหมตอนนี้สวบางท่าน
ไม่ง่ายครับ
เชียร์เพื่อไทยนะครับเมื่อวานนี้ผมคุยกับสวกิติศักดิ์บอกถ้าเป็นคุณนุ้งอิงเนี่ยโอเคก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ยินแกพูดแบบนี้นะคือเหมือนพอไปเจอคุณพิธาปุ๊บเนี่ยคุณนุ้งอิงนี่เบาเลยสำหรับสวคุณณัฐวุฒิมองยังไง
ถ้าไม่เชียร์ก้าวไกลก็ไม่น่าจะอยากให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลหรอกเพียงแต่ว่าเป็นยุทธวิธีเพราะเห็นฝ่ายนี้จับมือกันเร็ว แล้วก็ยืนเคียงข้างกันอย่างแน่นแฟ้น ก็แซ่ครับ ก็บอกว่าไม่เอาก้าวไกลจะเอาเพื่อไทย
ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจ
ครับ
เอ๊ะสวเขาจะหนุนคุณนุ้งอิงมากกว่าก้าวไกลก็จะต้องเริ่มคิดแล้ว
ผมว่า
คิดว่าเป็นยุทธวิธี
ลูกไม้แบบนี้ทางพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมหรือว่าที่จับขั้วกันตั้งรัฐบาลวันนี้ ต้องมองให้ขาดแล้วก็อย่าไปเสียสมาธิ เดินไปเลยนะครับแล้วต้องเชื่อให้ได้ว่าสว250คน มันน่าจะมีคนสักส่วนหนึ่ง ที่อยากเห็นบ้านเมืองไปต่อที่เคารพการตัดสินใจของประชาชนแม้ว่าก้าวไกลจะได้ไม่เกินครึ่งแต่ว่านี่เขารวมกันแล้วได้300กว่าจาก500มันเพียงพอมันยิ่งกว่ามีเสถียรภาพในการทำงานมากกว่าพลเอกประยุทธ์ตั้งรัฐบาลตั้งเยอะ ในคราวที่แล้วดังนั้น พรรคก้าวไกลนะครับหรือองคาพยพต่างๆที่ช่วยกันอยู่เนี่ย ก็ต้องโฟกัสที่ตัวสว250คนพูดคุยเจรจาเชิญชวนอธิบายเหตุอธิบายผลด้วยอัธยาศัยไมตรี เอาคะแนนมาสนับสนุนเพิ่มให้ได้ เพราะว่าจะไปคาดหวังพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติไทย
ยาก
ผมว่ายิ่งนานยิ่งยาก แล้วการแถลงการของพรรคภูมิใจไทยเมื่อคืนนี้ มันเป็นการส่งสัญญาณชัดเพราะว่าทางฝ่ายของ พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยมันมากันไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยเพราะเราประกาศกันเหมือนกันว่าไม่จับมือกันภูมิใจไทยก็ไม่มาผมเชื่อว่าประชาธิปัตย์ก็ไม่เพราะว่าคนที่มาเสนอให้พรรคประชาธิปัตย์ ยกมือสนับสนุนคุณพิธาเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่ล้วนแต่ไม่ได้เป็นสสทั้งสิ้น
คุณอลงกรณ์
ไม่มีใครเป็นสสสักคนหนึ่งส่วนคนที่เป็นสสอยู่20กว่าคนเนี่ยเงียบหมด
ครับ
แม้แต่คุณชวนก็ตาม
ครับ
ทั้งที่คุณชวนเนี่ยควรจะเป็นคนแสดงท่าทีแบบนี้ด้วยซ้ำว่าเป็นฝ่ายค้านก็เป็นฝ่ายค้านแต่ว่าจะยกมือหนุนให้ก้าวไกลเขาตั้งรัฐบาลพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาถ้าไปดูท่าทีเดิมในช่วงระหว่างหาเสียงเลือกตั้ง ก็ดูเหมือนว่าจะมีประเด็นกับนโยบายบางเรื่องของพรรคก้าวไกลอยู่ดังนั้นเมื่อ สัญญาณมันออกมาแบบนี้ ผมว่าคาดหวังคะแนนสว
ง่ายกว่า
จะเป็นไปได้มากกว่าเพราะว่าไม่ต้องการทั้ง250ต้องการ
ครับ
60-70 คะแนนเท่านั้นเอง